สวัสดีเพื่อนๆที่รักของแอดนะคะ วันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะ ในช่องแนวทางทำกิน My Way Official นะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแอดไม่ได้สนับสนุนใครให้เล่นการพนันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แอดทำก็คือความชอบส่วนตัวนะคะ ความชอบส่วนบุคคลนะทุกคน <laughs> โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำแนวทางหวยหุ้นกันนะคะ แนวทางหวยหุ้นสูตรไหนสูตรที่แอดลงคลิปวิดีโอไปเมื่อวานนะคะ จริงๆแอดของวันนี้แหละจริงๆแต่ว่าวิดีโอแอดจะไปอัปโหลดพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะคะ วันถัดมาวันที่เจ็ดนะคะอ่ะ เราจะมาทำแนวแนวทางการคำนวณสูตรหวยสูตรนี้นะคะอ่าพอดีว่า มันก็เข้ามาตลอดนั่นแหละค่ะแต่ว่าแอดไม่เคยได้เอาออกมาให้เพื่อนๆดูว่าสูตรนี้มันเดินดีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าสูตรไหนแต่ว่า ก่อนอื่นนะแอดจะขอยกตัวอย่างนะคะสักอ่าสามวันเนาะเพราะว่ามันจะมีหลายอ่าหลายแบบหลายการคำนวณนะคะหลายแบบหลายการคำนวณว่าทำยังไงจับตัวไหนมาแบบไหนอย่างนี้นะคะอ่ะ เราจะเริ่มวันที่สามกันเลยนะสำหรับฮานอยเนาะเอาฮานอยมาคำนวณนะคะวันที่สามเดี๋ยวแอดทำให้ดูนะวันที่สามนะคะเราจะเอาผล หวย วี ไอ พี นะคะของฮานอยนะคะมาคำนวณนะคะก็จะเป็นบนแล้วก็ล่างนะคะเพื่อนๆบนแล้วก็ล่างก็จะมี วันที่สามนะคะก็จะเป็น แปด สามศูนย์นะคะล่างก็อ่าอ่าไม่ใช่อ๋อโทษทีโทษทีโทษที ไม่ผิดไม่ใช่แอดนะคะอ่ะ บนก็จะเป็นเจ็ด เก้าหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งล่างก็จะเป็นสองหกนะคะทุกคนสองหกแล้วทีนี้การคำนวณก็คือเราจะเอาเลขทุกตัวนะคะเลขทุกตัวหมายถึงว่าอันนี้นะคะเลขก็จะมีอยู่ห้าตัวนะทุกคนเลขจะมีอยู่ห้าตัวเราจะทำแบบนี้นะเจ็ดเก้าหนึ่ง สองหกเอาตัวนี้นะคะ ไปทำการคูณด้วยสิบห้า เปอร์เซ็นต์นะคะสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ไปทำการคูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขที่ออกมานะคะมันจะได้อยู่ หนึ่ง หนึ่งแบบนี้นะคะหนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปดจุดทศนิยมแล้วก็เลขเก้านะคะทีเนี้ยทำยังไงต่อนะคะได้มาแบบนี้นะคะได้มาแบบนี้ทำไงต่อนะคะ เราจะทำการบวกสองตัวข้างหน้านะคะจำไว้นะคะทุกคนเราจะทำการบวกสองตัวข้างหน้าไม่ว่าเพื่อนๆจะได้ตัวไหนถ้ามันมีแบบนี้นะคะคอมมาแบบนี้นะสองตัวข้างหน้าจะทำการบวกกันทันทีเลยนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเดียวก็หยิบเอาตัวเดียวนั่นแหละค่ะมาเนาะ อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ อันนี้ก็ได้สองนะคะสองตัวนี้ก็คือตัวที่เด่นของวันนั้นนะคะ ส่วนตัวที่เด่นอีกหนึ่งตัวนะคะ คือตัวไหนเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ ว่าตัวก่อนจุดทศนิยมนะคะ ก่อนจุดทศนิยมก็คือเลขแปดนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ได้ตัวนี้เนาะอ่ะแล้วทีเนี้ย สูตรการคำนวณสูตรหวยสูตรหุ้นสูตรนี้นะคะ เราจะหาเลขให้ได้ห้าตัวนะ ทุกคนเราจะหาเลขให้ได้ห้าตัวทำยังไงก็ได้ให้ได้เลขห้าตัวนะคะอ่ะ เราได้เลขแล้วนะหนึ่งสองสามสี่เราได้สี่ตัวแล้วนะทุกคนเราได้สี่ตัวจริงๆมันจะต้องเป็นห้าตัวพอแต่ว่าทีเนี้ยอ่าเลขมันมาซ้ำกันหมดนะคะอ่ะเรายกออกมาก่อน ยกออกมาก่อน เราจะได้เลขสองนะคะ ตัวเด่นเลขแปดตัวรองนะคะสองแปดนะคะ เลขสองตัวเด่นเลขแปดตัวรอง แล้วก็ตัวถัดมานะคะก็คือเลขหกนะคะ แล้วก็เลขเก้าอ่ะทีเนี้ยเราจะทำยังไงมันถึงจะได้ เลขครบห้าตัวนะคะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแล้วมันหาตัวแปรไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาตัวแปดนะคะ ตัวแปดเราก็เอาสามเข้ามานะทุกคนนี่เอาสามเข้ามานะ หรือว่าบางคนอาจจะเอาห้าเข้าอย่างนี้นะคะ แต่แต่ส่วนตัวแอดแล้วอ่ะแอดจะหยิบ ตัวที่แบบว่ามันเป็นไปได้นะคะ มันเป็นไปได้อย่างอย่างหกก็เป็นเก้าอย่างเงี้ยอย่างแปดก็เป็นสามอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอันนี้มันจะมาแบบมันจะมาคู่กันเลยนะ ถ้ามีเลขแปดก็มีเลขสามอย่างนี้นะคะอ่ะ ทีนี้เราได้เลขครบห้าตัวแล้วนะทุกคนเราได้เลขครบห้าตัวแล้วอ่ะ เราจะจับเลขห้าตัวนี้มาทำการจับกันจับวินนะคะ เราได้สอง แปด สามหกเก้านะ ตัวเด่นก็คือสองตัวนี้นะเลขสองกับเลขแปดนะคะใช้รูดได้เลยนะคะใช้รูดได้เลยก็จะเอามาจับวินก็จะเป็นสองสาม สองหก สองแปดสองเก้าแล้วก็สองสองก็คือตัวเบิ้ลนะคะแล้วก็ตัวถัดมาก็คือสามหก สามเก้าสามแปดถัดมาก็คือ หกเก้า หกแปดแบบนี้นะคะถัดมาก็คือแปดเก้า อันนี้ก็เป็นหกหกอันนี้ก็เป็นสามสาม อันนี้ก็เป็นแปดแปดอันนี้ก็เป็นเก้าเก้าแบบนี้นะคะเลขก็จะมาประมาณนี้นะถ้ารวมเบิ้ลนะคะถ้ารวมเบิ้ลเนาะถ้าตัดเบิ้ลออกนะ ตัดเบิ้ลออกปุ๊บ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 ก็จะเป็นเลขสิบตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแบบนี้นะคะก็จะได้เลขสิบตัวเนาะอย่าลืมนะบวกกันอย่างนี้นะคะอ่ะเราไปดูวันที่สี่นะเลขมาตัวไหนนะคะวันที่สี่ วันที่สี่ เอาแบบว่าเอาแบบว่าแบบนี้เลยนะใบเดียวกันวันที่สี่ เลขมานะคะก็คือหกห้าแปด สามหกนะคะฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยปกติหนึ่งสองเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งห้าอ่ะแบบนี้นะคะฮานอย วี ไอ พี นะคะเจ็ดหกสามแล้วก็แปดหนึ่งนะคะถามว่ารูดเข้าไหมรูดเด่นอ่ารูดสองกับแปดนะคะอันนี้เข้าเนาะอันนี้เข้าแล้วก็เข้านะคะแล้วจับวินเข้าไหมจับวินมานะคะสามหกอ่าฮานอยปกติไม่เข้าเนาะแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี เข้านะคะแล้ววันถัดมานะทุกคนวันถัดมาเราก็จะเอาตัวนี้นะคะไปทำการบวกลบคูณหารอีกนะ เจ็ดหกสามแปดหนึ่งอ่าวันหน้าถัดไปเดี๋ยวจะทำให้ดูจนถึงวันที่ห้าไปเลยนะคะจนถึงวันที่ห้าแล้วมาแทงวันที่หกเนาะของสูตรวันนี้เนาะ ให้เปรียบเทียบดูนะคะแล้วก็แอดไม่ได้แบบว่าอ่า บอกว่าหวยมันจะเข้าทุกวันนะคะแต่ให้ดูสูตรนะคะให้ดูสูตรเนาะ อ่าอันนี้วันที่สี่เราจะไปแทงวันที่ห้าเนาะสี่ เจ็ดหกสามแล้วก็แปดหนึ่ง เราก็หยิบมานะคะหยิบมาแล้วก็ อ่ะเหมือนจะมัวมัวเลยนะทุกคนอ่ะโอเค ตั้งขึ้นมาเจ็ดหกสามแปดหนึ่งคูณด้วยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะเท่ากับ เจ็ดหกสามแปดหนึ่งคูณด้วยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะมันจะได้เดี๋ยวนะแอดต้องหาตัวช่วยแล้ว Can I borrow your phone for a moment? สักครู่นะคะมีการยืมโทรศัพท์กันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> อ่ะโอเค อันนี้ยืมโทรศัพท์แฟนมานะทุกคน เจ็ดหกสามแปดหนึ่งนะคะเจ็ดหกสามแปดหนึ่งเนาะมันก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะแล้วก็คูณด้วยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะได้เลขหนึ่งหนึ่ง อ่ะแบบนี้อีกแล้วนะ สี่ห้า เจ็ดจุดหนึ่งห้าอ่ะเลขซ้ำๆเหมือนจะมาเบิ้ลเลยนะถ้าเลขซ้ำๆนะ เราไปทำยังไงต่อคะจำได้ไหมเพื่อนๆอ่ะจำได้ไหมเราจะทำการบวกกันตรงนี้นะสองตัวนี้นะเราทำการบวกกันนะ เราก็จะได้สองเหมือนเดิมนะคะเราก็เอาสองมาเป็นตัวเด่นนะคะอ่ะจับสองมานะคะจับสองมาแล้วก็จับเจ็ดมานะคะเจ็ดนะคะ อันนี้ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะคะสองกับเจ็ดอย่าลืมนะก่อนจุดทศนิยมนะคะเพื่อนๆแล้วทีเนี้ยเราต้องหามาอีกสามตัวนะคะอีกสามตัวคือตัวไหนเพราะว่าในนี้ไม่มีแล้วมันมีแค่นี้นะคะก็จะมีสี่มีห้านะคะ เราเอาสี่เอาห้านะคะมาแล้วเรามาดูกันซิว่าเลขไหนควรจะ อ่าควรจะมาที่สุดนะคะเลขไหนควรจะมาที่สุดเราลองย้อนกลับไปดูเมื่อวานเลขเมื่อวานอ่ะดูแค่ตัวนี้ก็พอนะ เราก็จะเอาหนึ่งขึ้นมานะคะเราจะเอาหนึ่งขึ้นมาเนาะก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะมันเลขมันครบห้าตัวพอดี <laughs> ไม่ต้องหานะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเลขห้าตัวพอดีเออแอดนี่ยังไง ใช่ไหมทุกคน <laughs> โทษทีโทษทีอ่าเลขครบห้าตัวพอดีนะคะอ่ะเราก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะเราก็จะได้เลขประมาณนี้ ก็จะได้สองเจ็ด สองเจ็ดสี่ห้าหนึ่งนะคะอ่ะ สองสองสองเจ็ดสองสี่สองห้าสองหนึ่งแบบนี้นะคะเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งแบบนี้นะคะการทำสี่สี่สี่ห้า แล้วก็สี่หนึ่งนะคะแล้วก็อ่า ห้าห้าแบบนี้นะคะถูกไหม ไม่ถูก ห้าหนึ่งอ่าถูกแล้วแบบนี้แบบนี้นะคะนี่จะได้เลขประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูผลของวันที่ห้านะว่าวันที่ห้าออกอะไร วันที่ห้านะคะ วันที่ห้าออกสี่เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดนะคะสี่เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ อ่า แปดห้าหกนะคะแล้วก็สามเก้านะคะแล้วก็หกแปดสี่นะคะแล้วก็ศูนย์สามเนาะอ่ะ มีหรือเปล่านะ มีหรือเปล่า ลูดเข้าเด้งเลยตั้งแต่แรกนะคะหลังจากนั้นมาก็หลุด ทุกคนหลุดนะคะไม่เข้านะคะไม่เข้าเนาะโอเคเราก็จะเอา ตัวนี้นะคะไปทำการคำนวณอีกเนาะ เราจะเอาตัวนี้ของ วี ไอ พี ไปทำการคำนวณอีกนะคะเราก็จะเอาหกแปดสี่ศูนย์สามนะคะอ่ะจับมาตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องเยอะหลายใบนะคะ หก แปดสี่ศูนย์สามอันนี้แอดให้ดูการคำนวณนะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะหลากหลายรูปแบบแต่มันคงไม่ถึงสามตัวหรอกเพราะว่าตั้งแต่ทำสูตรนี้มายังไม่เห็นข้างหน้าสามตัวเลยนะ อ่ะ ถัดไปนะคะถัดไปสูตรของที่เอาไปแทงวันที่หกนะ หก แปดสี่ศูนย์สามแอดก็เริ่มเสียงหายแล้วทุกคน เริ่มแบบเริ่มแสบคอแล้วนะคะ หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ ก็จะได้ เลขออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะอ่ะ หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์จุดสี่ห้าแบบนี้นะคะ อ่ะได้สองตัวต้องทำไงแอดนะคะบวกเหมือนเดิมค่ะบวกเหมือนเดิมแล้วบวกแล้วได้หรือเปล่าไม่ได้นะได้หนึ่งเหมือนเดิมนะคะเราก็ยกหนึ่งมาเลยหนึ่งก็คือตัวเด่นนะคะตัวที่สองก็คือเลขศูนย์นะคะเป็นศูนย์อ่ะศูนย์คือจุดก่อนจุดทศนิยมนะแล้วนับเลยนับเลยให้มันครบห้าตัวนะคะนับให้ครบห้าตัวก็จะมีเอาสองมานะคะเอาหกมานะคะ อ่าหนึ่งสองอ่ะเอาสี่มานะคะนี่นะทุกคนก็จะมีสองสี่หกแบบนี้นะคะครบห้าตัวนะทุกคนอย่างที่ก็จะได้อย่างที่แอดทำให้เลยนะวันนี้นะคะแอดทำให้เลยวันนี้ได้ยังไงอ่ะแล้วทีเนี้ยเลขออกอะไรนะคะเลขที่ออกนะคะวันที่หกเลขออก หกเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหกนะคะแล้วก็หกแปดแปดนะคะแล้วก็ศูนย์สี่นะแล้วก็สี่ห้าห้านะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดอ่ะเราก็จะเอาสี่ห้าห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดไปทำการคำนวณอีกนะทุกคนอ่ะ สี่ห้าห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะไปทำการคำนวณคูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่สับสนนะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจที่แอดทำนะคะ สี่ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เนาะแล้วก็คูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เลขที่ออกมาจะได้เป็นหก แปด สอง เจ็ดจุดห้าห้าถามว่ามีเบิ้ลไหมพรุ่งนี้มีแน่นอนนะคะมีเบิ้ลแน่นอนนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องมาเบิ้ลนะคะ เลขไหนเด่นนะคะเลขนี้นะแล้วก็เลขนี้นะคะพี่น้องเบิ้ลอ่ะ หก ตัวเด่น เจ็ดตัวรองนะคะเจ็ดรองหกเด่นเจ็ดรองนะคะอ่ะนับให้ครบห้าตัวนะคะ หนึ่งสองสามเพิ่มมาอีกสามก็เป็น สองห้าแล้วก็แปด อันนี้นะคะแล้วก็จะได้ตัวที่เราจะเอาไปแทงก็คือตัวนี้นะ เราจะเอาไปแทงแล้วก็ เอาไปรูดนะคะจะได้เป็นตัวนี้อ่ะใบใหม่ อีกหนึ่งใบหก ตัวเด่นเจ็ดตัวรองนะคะอันนี้เด่นอันนี้รองนะทุกคน แล้วก็ตัวเสริมทับนะคะตัวเสริมทับก็คือ สองห้าแปดแอดกลัวมากเลยนะมันจะมีเก้าด้วยนะ แอดกลัวมากๆเลยนะจะมีเก้าแต่ว่าเราทำให้ได้ห้าตัวนะคะก็จะเป็น อ่าหกเจ็ดนะคะหกสอง แล้วก็หกห้านะคะแล้วก็หกแปดนะคะแล้วก็ตัวพิเศษหกหกนะทุกคน แล้วก็ เจ็ดสองนะคะเจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดตัวพิเศษก็เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็สองห้า สองแปดตัวพิเศษสองสอง แล้วก็ ห้าแปด ห้าห้านะคะแล้วก็ แปดแปดนะตามด้วยแปดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ ถามว่าตัวไหนเด่นทีเนี้ยถามว่าตัวไหนเด่นนะเลขที่มาเมื่อวานนะคะเลขมาเลขมาเมื่อวานวันที่หกเนาะมันจะมาอ่า สี่ห้าห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมคะ สี่ห้าห้าหนึ่งเจ็ดเนาะตัวที่มันมาเราจะมาดูนะคะตัวไหนที่เป็นไปได้ตัวไหนคือเลขสัมพันธ์นะคะตัวไหนที่เป็นไปได้ตัวไหนเลขสัมพันธ์ตัวที่เป็นไปได้ก็คือหกเจ็ดอ่ะเดี๋ยวแอดเอาอันนั้นมาวงไว้ก่อน เอาสีแดงมาวงไว้ให้นะ ตัวนี้คือเลขสัมพันธ์นะคะ เลขสัมพันธ์ ตัวนี้นะคะ สิบเจ็ด เจ็ด ห้าโอเคตัวนี้นะคะ มีสิทธิ์นะทุกคนมีสิทธิ์มา เจ็ดนี้แบบว่า สุดๆเลยเจ็ดนี้ตีแบบชนตาแอดมากเลยนะอ่ะนี่คือเลขที่มีสิทธิ์มานะคะจะมีอยู่ห้าคู่นะ ที่ที่แอดวงไว้สีแดงนะคะจะมีจะมีห้าคู่จะมีหกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็สองห้าใช่ไหมห้าคู่หรือหกคู่สองสี่หกหกคู่นะ ทำยังไงสายตาแอดไม่ดีแล้ว <laughs> ทุกคนสายตาแอดไม่ดีแล้วนะนับยังไงให้ได้ห้านะคะหกคู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็สองห้าแล้วก็ห้าแปดนะคะ เลขพวกนี้มีสิทธิ์เข้าพรุ่งนี้ฮานอยสามฮานอยนะคะมีสิทธิ์เข้าแน่นอนถามว่ามีเบิ้ลไหมพรุ่งนี้อืมเบิ้ลก็มีสิทธิ์แต่ว่าแอดว่ามาพี่น้องซะมากกว่านะคะมาพี่น้องซะมากกว่านะทุกคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะสูตรทุกสูตรไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนโปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังนะคะแล้วก็รับชมนะทุกคนนะก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะกับสูตรการคำนวณสูตรนี้นะคะการคำนวณ หวยสูตรนี้นะแล้วก็ลองเอาไป คำนวณดูลองเอาไปใช้ดูนะคะใช้ได้ทุกหวยทุกหุ้นเลยนะคะใช้ใช้ได้ทุกทุกหวยทุกหุ้นขอแค่มีเลขบนแล้วก็เลขล่างนะคะทุกคนลองเอาไปใช้แล้วก็ไปคำนวณย้อนหลังกลับคืนไปสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ดูนะคะว่ามันเข้าดีไหมนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปวิดีโอดีๆ ต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากด subscribe ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะ ที่คอยเป็นเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ